กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
เลิฟ2020 สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็ยังอยู่กับท่านอาจารย์ขุนอัดเนตรคีนะครับ และผมเก่งคนดีคนเดิมนะครับ วันนี้เรายังอยู่ในรายการ
ดูดวงกับคุณอัดครับ
วันนี้เราจะมาดูดวงนะครับ ภาพรวมสำหรับปี 2564 ในราศีอะไรครับอาจารย์
มังกรครับ
ชาวราศีมังกรนั่นเองนะครับ เห็นอาจารย์เกริ่นไปตั้งแต่คลิปที่แล้วนะครับชาวราศีมังกรนี่คือปีแห่งความสำเร็จ
ครับ ใช่ครับ
เป็นยังไงครับอาจารย์ภาพรวมแอบเกริ่นนิดนึงก่อนเราจะเข้าเนื้อหา
เปิดไพ่เลยดีกว่าครับ
เปิดไพ่เลยอาจารย์บอกงี้เลย
เดี๋ยวจะบอกครับ
ว่าเป็นยังไง
ครับผม
ขออนุญาตเป็นตัวแทนนะครับ
ฮะ
เป็นยังไงบ้างครับอาจารย์สำหรับชาวราศีมังกร ปีแห่งความสำเร็จที่เกริ่นมาตั้งแต่ตอนต้นละ
ก็ สำเร็จจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานหรือครอบครัวนะครับคงจะประมาณว่าคือถ้ามีครอบครัวอยู่แล้วอาจจะมีลูกมีทายาทสืบสกุลนะครับ
ครับ ครับ โอ้ my god โอ้โหสุดยอด
ครับผม
perfect
ครับก็คือมันไม่ใช่เฉพาะมีลูกอย่างเดียวมันก็มีตังค์ด้วยนะฮะ
โอ้โห
มีงานที่การงานถือว่าโอเคเลยนะครับ
ครับผมครบถ้วนขนาดนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนนะครับอ๋อยังไม่ใช่นะครับ
ครับ
<laughs> โอเคครับเข้าเนื้อหา
ครับผม
เรื่องของงานของครับอาจารย์เป็นไงบ้างครับ
งานนี่เรียกว่าเหนื่อยนะฮะ
ครับผม
เหนื่อยเหนื่อยแต่ก็เงินก็มาพร้อมกับความเหนื่อย
อ๋อครับ
เรียกว่าสมน้ำสมเนื้อนะครับ
ไม่ว่าสมน้ำสมเนื้อสำหรับปีหน้า
ครับผม ครับ
ไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไร
ทั้งนั้นเลยครับคือคุณต้องเหนื่อยแล้วเงินพวกนี้ก็มาจากการทำงานทั้งนั้นนะครับ
อืม
ยิ่งพวกเจ้าของธุรกิจนะ
ครับ
ถ้าคุณขยันทำเงินก็ยิ่งมา
เหมือนลูกด้วยไหมครับอาจารย์
ก็นั่นแหละครับเหมือนกันแหละครับ
<laughs> โอเคเหมือนกันนะครับก็คือถ้าขยันทำ
ครับ ก็มาครับ
มันก็มา
ครับ
ผมคงไม่พูดเรื่องเงินละอาจารย์พูดไปแล้วว่างานหนัก
ครับผม
แต่เงินมันก็มา
ใช่
สมน้ำสมเนื้อกัน
ครับผม
แล้วก็โชคลาภเขามีไหมครับอาจารย์โชคลาภบ้าง
ส่วนใหญ่เงินเนี่ยก็มาจากการทำงานของเขานะฮะ
ครับ ซะส่วนใหญ่
ใช่ครับ
โอ้เรื่องของโชคลาภอะไรพวกนี้
ครับผม
ไม่ต้องไปหวัง
หวังได้ครับนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ก็ไม่ได้เยอะแยะอะไรนะครับก็คือจริงๆอย่างที่บอกเงินก็มาจากการทำงานนะครับ
หวังได้ อืม โอเคเรียกว่าดี
ครับผม
เหนื่อยก็มีเงินใช้ก็ยังอุ่นใจละ
ครับ
ไฮไลท์แล้วครับอาจารย์ความรักบ้างครับอาจารย์ที่อาจารย์บอกว่าสมหวังหมดเลย
ก็อย่างที่บอกนะครับคนที่มีครอบครัวเนี่ย
ครับ
โอกาสที่จะเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์มีสูงนะครับเพราะฉะนั้นนำพาครอบครัวให้ดีๆนะครับ
อ
อย่านอกืลู่นอกทางนะครับอย่างไม่ต้องดูอื่นไกลดูอย่างตัวผมเนี่ยนะฮะ
ม ครับ
ตอนที่แต่งงานนะครับ
ครับ
ปีแรกเขาก็ถามทำไมยังไม่มีลูกอีกล่ะ
ครับ
ก็เรามัวแต่เพลินนะครับ
อ๋อเรียกว่าช่วงแรกอาจารย์ไม่ขยันเอาขอโทษครับอาจารย์ไม่เกี่ยวกัน ครับผมเรียกว่าเขาเรียกว่าช่วงแรกมันก็
ครับผม
ยังมีเวลาทำอย่างอื่น
ใช่
อยู่ด้วยกันไปแล้วมันก็ไม่มีอะไรต้องแบบเฮ้ยต้องมานั่งทำเฉพาะเรื่องพวกนี้
ครับ ครับเดี๋ยวพอเงินดีงานดีของเขาเนี่ย
ครับ ครับ
ลูกก็จะมาเป็นความสุขที่สมบูรณ์นะครับมาเองครับผม
มาเองของนี้มันมาเอง อยู่ด้วยกันใกล้ชิดกันเดี๋ยวมันก็มา
ครับ ครับ
โอเคถามคนมีคู่มีครอบครัวไปแล้วครับอาจารย์
ครับ
คนโสดบ้างครับไม่น่า
คนโสดก็อาจจะได้เจอนะครับเจอแฟนเจอ คนที่ถูกใจนะครับ
แต่ยังไม่ใช่นะคู่
ก็
เรียกว่าใช่ไหมคัรับ
ม นก็ต้องพัฒนากันไปนะครับจริงๆแล้วนะ
อืม
ผมก็ไม่ได้ค่อยอยากให้ใครเจอเนื้อคู่นะครับผมอยากให้
ทำไมครับ
ในความรู้สึกผมอยากให้คนนะครับ
ครับ
มีไลฟ์สไตล์ที่ตรงกัน
ไลฟ์สไตล์ที่ตรงกัน
ครับผมการใช้ชีวิตนี่แหละง่ายๆนะครับคือคำพูดง่ายๆคือการใช้ชีวิต
อ๋อ ครับ ครับ
คือคนเราถ้าใช้ชีวิตต่างกันเนี่ย ส่วนใหญ่ก็ไปด้วยกันไม่รอดนะฮะ
อืมเขาเรียกว่าการดำเนินชีวิตที่มันเหมือนกัน
ครับผม ครับ
มันถึงจะเข้าใจกันมากขึ้น
ใช่
แบบนั้นใช่ไหมครับอาจารย์
เอาง่ายๆเลยคุณกินเผ็ดกับแฟนคุณไม่กินเผ็ดเนี่ย
ครับผม
โอ้มันก็ เรื่องกินก็ลำบากแล้วนะครับ
โอเคก็ลำบากแล้ว
ครับคุณขี้ร้อนแต่แฟนคุณขี้หนาว
ครับ
เปิดแอร์ในห้องก็
แต่ก็มันก็คนละมุมกันอีกใช่ไหมครับ
อ่า ใช่
แต่อย่างว่าครับอาจารย์แต่ถ้ามันมีความรักครับอาจารย์น้ำต้มผักมันก็ว่าหวานเนี่ยครับอาจารย์
ก็ตอนแรกไงครับมันทนกันได้
<laughs> อ๋อ
ตอนแรกมันก็ทนกันได้เพราะรักไงแต่พอไปแล้วโอ้ยกูหนาวแล้วไอ้นั่นก็นอน
อ๋อ ครับ อ่าฮะ
โอ้โหเปิดแอร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ อืม
นี่บางคนก็โห สั่งแต่เผ็ดๆมาแล้วกินเผ็ดไม่ได้
อ๋อ
มันก็เป็นอย่างเงี้ยแหละครับ
ครับโอเคก็
แรกๆก็ทนกันได้นะครับ
ครับพอหลังๆ
มันไม่กูไม่ทนแล้ว
<laughs> ครับอาจารย์ เราก็พูดไปกันซะยืดยาวนะครับเข้าเรื่องสุดท้ายของเราครับอาจารย์สุขภาพเขาเป็นไงบ้าง
ครับ นะฮะ สุขภาพนะครับก็คือให้ระวังอาจจะล้มหมอนนอนเสื่อได้นะครับ
โอ้เป็นห่วงนี่ถึงขั้นล้มหมอนนอนเสื่อเลย
ครับก็บางทีเป็นไข้ก็ต้องนอนไงฮะ
ขอบคุณครับอาจารย์
ไม่ต้องคิดมากนะครับ
อืม
เป็นไข้เป็นอะไรเงี้ยก็ต้องนอนพักนะครับ
ครับแต่ถ้าอยากมีความรัก
ก็ต้องหมั่นโทรครับ
<laughs> โอเคอันนี้ผมไม่ได้เตรียมมา
ครับ
อาจารย์ก็เกือบไม่ได้ไปกันโอเคเรื่องสุขภาพก็ต้องระมัดระวังกันนิดนึงนะครับต่อมานะครับอาจารย์เรื่องของหนูๆนักเรียนนักศึกษากันบ้างเป็นไงบ้างครับสำหรับปีหน้าเรื่องการเรียน
ครับผม ครับ การเรียนนะครับผมว่า
ครับ
พวกนี้นักศึกษาเนี่ยนะ
ครับ
ยังมืดแปดด้านอยู่นะ
ทำไมครับดู
ผมว่าเขายังไม่กระตือรือร้นไม่ขยันพอนะครับ
เรียกว่าต้องใช้ความพยายามสักนิดนึงนะครับสำหรับเรื่องการเรียนการศึกษาในปีหน้า
ครับผม ครับแต่ถามว่าสำเร็จไหมผมว่าสำเร็จนะ
สำเร็จแน่นอน
ครับ
ผมเชื่ออย่างนั้นครับ ต่อมาครับอาจารย์ ชาวเพศที่3เป็นยังไงบ้างครับปีหน้านี้
สำหรับเพศที่3เนี่ยผมว่านะให้ระวังเรื่องนึงนะครับอาจจะขึ้นลงขึ้นศาลได้นะครับ
ขึ้นลงขึ้นศาลเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรเรื่องเงินเรื่องของความรักหรือว่าเรื่องของอะไรครับอาจารย์
ไม่แน่ใจนะครับ
บางทีถ้าแบบมีคู่กันทะเลาะกันมีเรื่องขึ้นทรงขึ้นศาล
มันก็เป็นไปได้นะครับ จากการทะเลาะเบาะแว้งนะครับ
ให้ระมัดระวังทุกเรื่องเลย
ใช่นะครับ
แต่เรื่องงานเขาดีไหมครับอาจารย์
งานดีครับ
เงินดี
เงินดีครับอย่างที่บอก
งานดีเงินดีความรัก
ครับผม ความรักก็โอเคอยู่นะครับ
โอเคอยู่แค่ต้องระมัดระวังเรื่องของ
การขึ้นลงขึ้นศาลอาจจะมีคดีความนะครับ
ก็ระมัดระวัง
ครับผม
สุดท้ายแล้วให้อาจารย์อวยพรชาวราศีมังกรสักนิดนึงครับอาจารย์
มังกรเนี่ยนะครับมันเป็นสัตว์ที่เรียกว่าสมบูรณ์นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับสำหรับชาวราศีมังกรขอให้คุณมีความสมบูรณ์พูนสุขนะครับร่ำรวยเงินทองนะครับ
ครับ สาธุโหเรียกว่าสุดยอดกับชาวราศีมังกรไม่มีอะไรครับต้องเป็นห่วงเลยแค่เรื่องสุขภาพอย่างเดียวแล้วหมอนนอนเสื่อ
ครับผม ครับ
เรื่องอื่นเรียกว่าดี perfect หมดเลยก็ครบถ้วนกระบวนความนะครับสำหรับชาวราศีมังกร
ครับ
ในปีหน้านั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เราสองคนนะครับท่านอาจารย์คุณอัดเนตรคีและผมเก่งคนดีคนเดิมนะครับต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับแต่อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วกดแล้วนะครับอาจารย์
แชร์ครับ
กดแชร์คลิปของพวกเราด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต่อไปอยากให้อาจารย์แนะนำในการทำบุญเสริมโชคประจำปี 2564 แบบปังๆกันเลยครับอาจารย์
เคยได้ยินธัมมจักกัปปวัตตนสูตรไหมครับ
เคยได้ยินว่าเป็นพักเป็นปฐมเทศนาใช่ไหม
ใช่ครับ
เด็ดยังไงฮะอาจารย์
คือคำว่าปฐมเทศนาเนี่ย มันก็คือธรรมะของพระพุทธเจ้าครั้งแรกที่แสดงกับปัญจวัคคีย์นะครับ
ครับผม
คือพอเทศนานี้จบนะครับศาสนาพุทธเรามีครบทั้ง3องค์
ครับ พระรัตนตรัยครบองค์สาม
ตุ ครับผม
ครับผม
ก็คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
อ๋อ
นะฮะ นี่คืออานิสงส์ของการสวดธรรมจักรคือมันจะมาครบมาแบบสมบูรณ์มันก็เปรียบเสมือนว่า ถ้าเราสวดนะครับ เป็นการเริ่มต้นใหม่ในปี ใหม่ที่จะถึงเนี่ยอย่างดีมากนะครับ หนุนดวงนะครับอะไรที่มันไม่ดีอยู่ในปีนี้ นะครับเดี๋ยวพอปีหน้าเราสวดบทเนี้ยเริ่มต้นปีเหมือนมันเคยสวดไหมฮะปีใหม่
เคยครับเคย
สวดมนต์ข้ามปี
ไปสวดมนต์ข้ามปีเขาจะมีบทสวดธรรมจักรเขาผมเคยได้ยินว่าเป็นการหมุนวงล้อแห่งธรรม
จริงๆบางอย่างอ่ะมันมีอะไรที่ซ่อนอยู่ในนั้น
ครับ
นะครับ ซ่อนแล้วมีเสริมดวงนะครับหนุนดวง
ครับผมครับผม
แล้วก็ คำว่ากงล้อแห่งธรรมเนี่ยนะครับมันก็คือการเคลื่อนที่
ครับ
เราเคลื่อนที่ไปทางไหนล่ะธรรมะมันก็เคลื่อนที่ไปในทางที่ดีนะครับเพราะมันไม่พาเคลื่อนที่ไปตกนรก
ใช่ครับ อ๋อ
แน่นอนใช่ไหมฮะ
ครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ยการสวดธรรมจักรเนี่ยอะไรที่ ปีใหม่ควรที่จะต้องสวด
ก็คือเสริมสร้างบุญกุศลในทางที่ดีแล้วก็พูดง่ายคือเป็นการ
ครับผม
หนีจากอบายภูมิ
ใช่
เป็นการหมุน
ก้าวไปข้างหน้า
ก้าวไปข้างหน้าจะได้หมุนไปข้างหน้าเคลื่อนที่ไปข้างหน้าได้อย่าง
ครับผม ใช่
ด้วยบุญกุศล
ครับผม
ก็ เป็นสิ่งที่ ต้องทำนะครับต้องทำในอาจารย์
อือฮึ
recommend เลยเนี่ยฮะ
ก็
แนะนำให้ทำ
ให้นำไม่ทำนะครับแต่จะให้ดีที่สุดเลยนะ
ครับ
สวดมนต์แล้วก็ต้องสวดคำแปลด้วย
ครับผม
เพราะว่า ผมถามหน่อย คุณสวดมนต์เนี่ยก็คือนะโมตัสสะอะระหังสัมมาอะไรก็แล้วแต่
ครับ
ไม่ได้แปล
ใช่ครับ
แล้วเราเข้าใจความหมายไหม
ไม่เข้าใจฮะ
เพราะฉะนั้นต้องแปลนะครับ
จะได้ซาบซึ้ง
แล้วก็จะเข้าใจว่าสวดมนต์พวกนี้แล้วได้อะไรเพราะว่าในบทสวดมนต์ธัมมจักรเนี่ยมีการบอกหมดนะครับว่าอะไรอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำ อะไรที่มันดีทำแล้วจะก้าวไปข้างหน้าอย่างไง ในบทสวดมนต์เนี่ยที่คำแปลมันจะบอกหมดเลย
ก็คือพูดง่ายคือเป็นบทสวดมนต์ที่
นะครับ
ครบเครื่อง
ครับผม
ที่สุดเลย
เอาง่ายๆเลยฮะ
เป็นบทเริ่มต้นสิ่งที่ดี
ปัญจวัคคีย์อ่ะแค่ฟังแค่บทเนี้ยก็สำเร็จอรหันต์ทุกคน แต่จะช้าจะเร็วก็คือแล้วแต่ปัญญาของแต่ละคนนะครับเพราะฉะนั้นสวดมนต์เนี่ย คุณแปลด้วยแล้วคุณจะเข้าใจแล้วคุณก็จะลึกซึ้ง
ก็เท่ากับว่าบทนี้ครับสวดมนต์แล้วได้บุญกุศลแล้วเรายังได้ศึกษาธรรมะ
ครับ ครับ ครับ
ชั้นสูงไปขั้นสูงไปในตัวด้วย
คือมันได้ทั้งทางโลกทางธรรม มันเป็นทวีคูณนะฮะ
ไม่สวดไม่ได้แล้วครับถือว่าพลาดมากๆที่จะใครที่ครับท่านใดที่ดูคลิปนี้แล้วนะครับถ้าเกิดท่านใดรู้อย่างนี้อาจารย์แนะนำแล้วนะครับ
ครับผม
ผมว่าถ้าไม่สวดนี่ถือว่าพลาดเลยปีหน้าเนี่ยเริ่มต้นในสิ่งที่ดีกับธรรมะนะครับ
ครับผม